เดี๋ยวมาดูสาวถ้ำ bet 200 จังหวะนี้ครับเราซื้อ free spin กันเข้ามานะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะจ่ายกันสักเท่าไหร่ครับวันนี้เรามีทุนกันอยู่ที่ 56,000 ครับผมซื้อทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าสุดๆของสาวถ้ำใน bet 200เนี่ยมันจะจ่ายที่ max สักเท่าไหร่นะครับผม มา
ก็สำหรับวันนี้เราเล่นอยู่ในเว็บ Hengjing168 นะครับสมาชิกใหม่รับโบนัส 250% ฝาก 100 รับ 350 ครับฝาก 200 รับ 700 ครับผมฝาก 300 รับ 1,050 บาทฝาก 400 รับ 1,400 บาทและฝาก 500 รับ 1,750 บาทครับผมและมีโปรฝากเบาๆฝาก 50 รับ 300 ครับทุกยอดฝากรับโบนัสเพิ่มอีก 10% มี cashback เกมสล็อตให้ 5% และสายยิงปลามี 1% ครับมีคอมมิชชั่นบาคาร่าให้ 1% ครับมีกงล้อมหาเฮงถอนได้ไม่ติด turn ครับผมสำหรับใครที่สนใจครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะ
มา ลิ้นพันกันไปหมดเลยโอ้ย คือก่อนหน้านี้ผม test มาเนี่ยก็ไม่ได้เข้าดีขนาดนั้นนะดอกนี้ก็เลยลองอัดดูว่าเผื่อจะเข้าเพราะว่าส่วนมากเวลาเราอัดอ่ะมันจะชอบแตกดีเว้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วคนก็จะบอกเฮ้ย มันไม่ใช่แนวแล้วแตกอย่างเงี้ยจ้ะนี่จังหวะนี้หน้าท้องติดก็สวยสิครับเป่าคาถามาเลยจังหวะนี้ โอ้ ดอกนี้แตกมาอีก 21,000 ครับงั้นต่อไปคงต้องอัดแล้วแหละเพราะที่มันผ่านมาเราซื้อ bet 200อ่ะผมแตก 5,000 6,000 7,000 อะไรเงี้ยไม่เคยแตกเกิน 70,000 เลย ผมอยากจะถึง 70,000 สักทีหนึ่งครั้งเนี้ย มาอีก 8,000 ตอนนี้มา 43,000 แล้วครับโอ้โห ถ้าหน้าแดงติดนะมึงกูบอกเลยแสนเก้ากูไม่ลงแต่จังหวะนี้ขึ้นมาจะ100,000แล้วครับ แล้วดอกนี้ก็จบกันไปที่ 43,000 ครับผมสำหรับสาวถ้ำ speedrun นะสำหรับใครที่สนใจนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเจอกันบ๊ายบาย